I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แฟนมวยว่าไง ตะวันฉายชนะคะแนนโจ ณัฐวุฒิ เกิดอะไรขึ้น เปิดปฏิกิริยาแฟนมวยข้างเวที หลังตะวันฉายชนะ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 แฟนมวยส่งเสียงอะไรหลังตะวันฉายป้องกันแชมป์โลกมวยไทยด้วยการชนะคะแนนโจ ณัฐวุฒิ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 หลังจากที่ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ชนะคะแนนเสียงข้างมากโจ ณัฐวุฒิป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทสมัยที่ 3 ได้สำเร็จ ตะวันฉายเปิดใจบนเวทีโดยมีใจความสำคัญว่า พูดอะไรไม่ค่อยออกสำหรับไฟต์นี้ แต่จังหวะโดนออกอาวุธของโจ ณัฐวุฒิทำให้ตาซ้ายมองไม่ค่อยเห็น และยังได้ขอบคุณแฟนมวยที่มาเชียร์ตนเองในไฟต์นี้ แต่ก็มีแฟนมวยบางส่วนส่งเสียงโห่ตะวันฉายแบบชัดเจน แม้ว่าจะชนะคะแนนโจ ณัฐวุฒิได้ตามเป้าหมายในไฟต์นี้ก็ตาม โดยรูปเกมในยกแรกสูสีต่างคนต่างออกอาวุธได้หนักหน่วงทั้งเตะขาต่อยไม่มีใครโฉงฉาง พยายามดักรอจังหวะ มายก2ตะวันฉายพยายามเน้นเตะซ้าย แต่โจก็มีสวนเตะขวากลับมาเป็นระยะ โดยสีหน้าสีตาตะวันฉายเริ่มมั่นใจมากขึ้นในยกนี้ มาถึงยก 3 โจออกหมัดเข้าเป้าเน้นที่ใบหน้าในช่วงต้นยกทำเอาตะวันฉายได้ตาบวมชัดเจน แถมมีสลับเตะขาได้อย่างยอดเยี่ยม และยังมีคุกวงในตีเข่า จนมายก 4 ตะวันฉายเตะซ้ายหนักๆหลายครั้ง แล้วต่อยเข้าหน้าโดยที่โจพยายามตั้งรับและออกอาวุธสวนคืนตลอด ทั้งต่อยหน้าเตะซ้ายเช่นกัน จนมายกสุดท้ายเปิดมาตะวันฉายเน้นเดินเข้าหาเตะซ้ายนำก่อนตามเดิม พยายามจะสอกแต่ไม่เข้าเป้า โจก็เก็บอาวุธตีไม่ออกอาการ ภาพรวมถือว่าสูสีมากๆ ครบ5ยกกรรมการตัดสินให้ตะวันฉายชนะคะแนนเสียงข้างมาก ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้อีกหนึ่งสมัยแฟนๆนะครับมีความเห็นว่าอย่างไรสำหรับศึกนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't.